ป้ายเซลล์สีแดงๆตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยเซลล์อย่างเงี้ยใหญ่ๆ
โอ้โหใหญ่จริง
เออเป็นเซลล์แบบตะโกนเธอเข้าใจไหมแบบใหญ่มากมันมีผลต่อจิตใจเราระดับไหนจ๊ะเห็นแล้วต้องวิ่งเข้าไปดูเลยไหมหรือแบบเฉยๆแบบตั้งสติได้หรือยังไง
อ่า ผมเอาพีพีก่อนขอโทษครับ แล้วกัน ไม่เอาพีพีก่อนนะ
เซลล์ใช่ไหมครับ
ใช่เจอป้ายเซลล์แดงๆหรือแบบมีติดอยู่หน้าร้านติดอยู่หน้าห้างอะไรอย่างเงี้ย
คือเวลาเราช้อปปิ้งอ่ะไม่เซลล์เราก็ซื้อเซลล์เราก็ซื้อ
เออ
แต่ว่าเวลามันเซลล์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดไว้ก่อนแล้วว่า
<laughs>
เนี่ยตัวนี้เราต้องเอา
เออ
เออตัวเนี้ยพอแบบเรารู้สึกว่าแบบพอมันไม่ลดแล้วแบบ จะเอาดีไม่เอาดีแต่พอลดปุ๊บเอาเลย
อ่า ถูก
อะไรอย่างงี้
ขายกันมันจะมีผลต่อจิตใจเราในการ มีผลต่อการซื้อที่มันง่ายขึ้นอ่ะใช้คำนี้แล้วกันจากเดิมอาจจะคิดเยอะแต่พอเจอป้ายเซลล์ก็คือซื้อหมด
ซื้อหมด
ไม่ต้องเลือก นี่แน่บิวกิ้นละลูก
ชอบมากครับ
อ่า
ชอบ ของเซลล์นี่มันคือเรื่องของความแบบ คุ้มค่าครับ
ถูกต้อง
เวลาเราเห็นของเซลล์แล้วมันแบบ มันจะแบบ
มันมีความแบบ
มันจะแบบ
ขามันจะไปอัตโนมัตินะเนี่ยเออ
อย่างนี้เลยครับใช่
ขามันไปก่อนใจอ่ะมันเออมันเดี๋ยวค่อย่คิดไงแต่ขอเข้าไปดูก่อน
ใช ใช่มันแบบ
เออ เออ
อย่างนี้อ่ะใช่
แล้วพอหลุดเข้าไปปุ๊บมีไหมที่ไม่เคยได้
อย่างนี้เลยครับเข้า
อ่า วันนี้
ได้
happy พี่ happy กับบิวกิ้นมากวันนี้
<laughs>
ส่งอะไรไปคือได้หมด
ได้หมด
ได้ทุกอันเลยอย่างไหนพี่ๆลองเจอป้ายเซลล์ลองทำท่าแบบเขาบ้างสิลูก
ยังไงนะ
ลองทำดูสิว่าเจอไปเดินไปเจอป้ายเซลล์เขาดูแบบขามันจะไปแล้วเราเป็นยังไง
เราสั่งแต่ที่บ้านแล้วไง
อ่า นี่แน่ขอใช้คำว่าสั้นๆนะชนะเออ
อ่า
จบชอบเก่งขนาด